หาอยู่นานๆมีเข้ามาทีนะครับ Honda Goldwing F หก C รถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด วิ่ง สามพันสามร้อย กิโลเท่านั้น รถศูนย์ Honda Bigwing นะครับ ออกใหม่ล้านกว่าบาทตามมาชมเลยครับ มีชิวหน้ามาให้นะครับ MRA Crash Bar มีให้ครบแล้วเรียบร้อย กระเป๋าคู่ซ้ายขวาสำหรับเดินทาง ครบครบจบจบสวยงามมากนะครับ สีดำคลิปคลิปเนียนๆกันไปนะครับ ใครหาอยู่ก็จัดไปได้เลย Goldwing นานๆมีเข้ามาทีนะครับ นี่มีไฟบอกเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ อยากให้ดูไฟบอกเกียร์นิดนึง ไฟบอกเกียร์แล้วก็ชาร์จ ยู เอส บี มีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ครบๆจบๆ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน คันนี้นะครับ วิ่งเพียง สามพันสามร้อย กิโลเท่านั้นใหม่กริบเลย ดูมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ รถพร้อมเดินทางหล่อๆเท่ๆแบบนี้เราเปิดไว้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ